สวัสดีครับผมชีนะครับ
สวัสดีครับ ผมออต้านะครับ
พบกับเราในช่อง ChiTon พาซน Channel นะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะครับเราจะมาสอนเล่นมายากลไพ่ง่ายๆ EP 2 นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย
เรามาสาธิตวิธีการเล่นกันก่อนเลยนะครับ ผู้ชมจะบอกหยุดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
หยุด
ทีนี้ผมจะแยกไพ่ออกเป็น3กองนะครับ ผมจะเอาไพ่ใต้กองมาวางไว้บนสุดนะครับ เชื่อไหมว่าใบข้างบนสุดแต่ละใบมันจะเป็นเอทหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลยครับ เราจะมาสอนวิธีการทำกลนี้กันนะครับ ขั้นแรกเราต้องเซตไพ่ก่อนนะครับ เซตไพ่ก็คือหาเอทมาทั้งหมด4ใบนะครับ โดยเอาเอทใบไหนก็ได้ใบหนึ่งนะครับ ไว้ใต้กอง1ใบครับ แล้วก็นำเอทที่เหลือ3ใบนะครับ ไว้ด้านบนนะครับ ของกอง จากนั้นเราก็บอกว่าให้หยุดตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็วางลงไปเลยครับ สมมุติว่าเขาบอกหยุดตอนนี้นะครับ เราก็วางไพ่กองนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็บอกว่าเราจะมาเอากองเนี้ยมาวางแบ่งเป็น3กองนะครับ จังหวะนี้เราจะวางด้านซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมจะวางเป็นด้านซ้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาใบใต้กองนะครับ มาไว้บนกองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถามคนดูนะครับ ว่าเชื่อไหมว่าใบบนสุดของ4กองเนี้ยมันจะเป็น เอทหมดเลย แล้วเราก็เปิดครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย